นี่คือ nio et เจ็ด รถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย NIO ที่มากับเทคโนโลยี Solid State Battery ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายใน สาม นาที วิ่งต่อได้โดยไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาค่าย Toyota สร้างความฮือฮาได้มากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อประกาศว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าถึง หก รุ่นเลยทีเดียว แล้วก็จะมีการเปิดตัวรถต้นแบบกันภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State Battery แทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ทำให้สามารถจะวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง สิบ นาทีเท่านั้นนะครับยังไม่ทันจะพ้นเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาปรากฏว่าค่าย NIO ก็ได้เปิดตัวแล้วก็เปิดรับจอง nio et เจ็ด หรือ et เจ็ด รถซีดานพลังงานไฟฟ้าล้วนที่มากับ Solid State Battery ซะแล้ว ตัดหน้า Toyota กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของทาง NIO เขาไม่ได้ต้องการแข่งกับทาง Toyota นะครับ เป้าหมายคือต้องการแข่งขันกับทางโมเดล S แล้วก็โมเดล Y ที่เปิดขายกันแล้วในประเทศจีนจากทาง Tesla นั่นเอง NIO เป็นค่ายสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนนะครับ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันมีรถยนต์ไฟฟ้าจำหน่ายอยู่ สาม รุ่นก็คือเจ้า อี เอส แปด อี เอส หก แล้วก็ อี ซี หก เป็นรถยนต์แบบ เอส ยู วี ทั้งสิ้น อี ที เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวมาจึงเป็นรถซีดานพลังงานไฟฟ้าคันแรกของค่ายนะครับ ที่มาพร้อมกับความสวยความล้ำแล้วก็ความแรง เราไปดูรายละเอียดของ nio et เจ็ด กันเลยครับ หนึ่ง มิติตัวรถภายนอกภายในก็มากับมิติตัวรถขนาดยาวกว่า ห้า เมตรเลยนะครับ ความยาวเขาอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบแปด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยห้า มิลลิเมตร มีระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันหกสิบ มิลลิเมตร ขนาดของตัวรถนี่ก็ไปเทียบได้กับตัวโมเดล S Long Range Plus ตัวท็อปจาก Tesla ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าดูจากมิติตัวรถ nio et เจ็ด แล้วเนี่ยจะยาวมากกว่าโมเดล S อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร มีความสูงที่มากกว่าอยู่ หกสิบ มิลลิเมตร แต่ว่า Tesla Model S ก็จะมีความกว้างที่มากกว่า สองร้อยสอง มิลลิเมตร นั่นเองนะครับ รูปร่างภายนอกของ อี ที เจ็ด ก็ยกมาจากตัว nio อี ที Preview Concept Concept Car ที่เปิดโชว์ตัวกันในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ไฟคู่หน้าเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันหรือ Daytime Running Light ไฟท้ายจะเป็นแนวยาวแบบ สาม มิตินะครับ มากับหลังคากระจกหรือ Glass Roof ขนาด หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตรที่ป้องกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้องโดยสารนี่ทาง NIO เขาก็ให้นิยามว่าเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นห้องที่สองเลยนะครับ แดชบอร์ดก็จะมาพร้อมกับจอ Head Up Display แล้วก็จอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว หน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว เป็นแบบลอยตัว หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ พวงมาลัย Two Tone ระบบเสียง เจ็ด จุดหนึ่งจุดสี่ กับลำโพง ยี่สิบสาม ตัว เปิดปิดประตูด้วยกุญแจดิจิตอล ยู ดับเบิลยู บี ที่วัดระยะละเอียดได้ถึงระดับเซนติเมตร เมื่อผู้ขับขี่เดินเข้ามาอยู่ในระยะ มือจับประตูก็จะเปิดออกมาให้ทันที สะดวกสบายมากๆนะครับ สอง ความแรงแบตเตอรี่และระยะทางวิ่ง ในส่วนของแบตเตอรี่ขณะนี้นี่ขุมพลังของ NIO et7 จะมีให้เลือกอยู่ สอง ขนาดก็คือขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้จะวิ่งได้มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร หรือว่า สามร้อยสิบเอ็ด ไมล์นะครับ แล้วก็ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้จะวิ่งได้มากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร หรือ สี่ร้อยสามสิบห้า ไมล์ ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี นะครับ ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถจะจองได้แล้ว โดยจะมีการส่งมอบรถได้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ Solid State ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ออกมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ NIO et7 ก็จะมากับมอเตอร์คู่ ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อหรือ All Wheel Drive ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ก็ประมาณ หกร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเขาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง สามจุดเก้า วินาที แล้วก็ระยะเบรกอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า เมตร จากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจุดหยุดนิ่ง สาม เทคโนโลยีล้ำๆ ผู้บริหารของทาง NIO บอกว่า NIO et7 ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ เอ็น เอ ดี หรือว่า NIO Autonomous Driving ที่รวบรวมสุดยอดเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันเรียกว่า Aquila ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ประสิทธิภาพสูงถึง สามสิบสาม ตัวนะครับ กล้องความละเอียด แปด ล้านพิกเซล สิบเอ็ด ตัว ในขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่าง Tesla นี่ยังใช้กล้องความละเอียดขนาด หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลอยู่เลยนะครับ มีการเปรียบเทียบให้ดูบนเวทีกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ว่ากล้อง แปด ล้านพิกเซลเนี่ยทำให้สามารถตรวจจับยานพาหนะได้ไกลถึง หกร้อยแปดสิบ เมตร NIO et7 ยังใช้ตัว LiDAR Sensor เป็นเซ็นเซอร์ สาม มิติที่ใช้การปล่อยแสงเลเซอร์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นาโนเมตร ในขอบเขตการมองเห็น เอฟ โอ วี หรือว่าพื้นที่การมองเห็นของกล้องนะครับ ที่ครอบคลุมรัศมี หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ในระยะทาง ห้าร้อย เมตร เพื่อช่วยให้สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวาง แล้วก็สภาพแวดล้อมรอบคัน แน่นอนว่าข้อมูลละเอียดขนาดนี้ระบบประมวลผลก็จะสำคัญมากๆนะครับ NIO ก็จะใช้ระบบประมวลผลตัว NIO Super Computing ที่เรียกว่า Adam นั่นเองนะครับในการคำนวณ พร้อมทั้งมากับการรับประกันแบบตลอดชีพแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับ น่าอิจฉาจริงๆ ส่วนคู่แข่งสำคัญอย่าง Elon Musk นี่ไม่ปลื้มกับตัว LiDAR Sensor นะครับ ทาง Tesla เลือกใช้ตัวระบบ Auto Pilot ซึ่งจะใช้กล้องนอกรถ แปด ตัวรอบคันทำงานร่วมกับเรดาร์แล้วก็ Ultrasonic Sensor สิบสอง ตัวเก็บข้อมูลแล้วทำการแยกวัตถุโดยการคำนวณด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่าตัว เอ ไอ ที่จะถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการขับขี่ของผู้ใช้รถ Tesla นั่นเองนะครับ หมายความว่ายิ่งคนใช้ Tesla มากขึ้นเท่าไหร่ เอ ไอ ของเจ้า Tesla ก็จะยิ่งมีข้อมูลให้เรียนรู้มากขึ้นแล้วก็ฉลาดขึ้นเองนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยระบบไหนจะชนะในตลาดรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อีกหนึ่งความล้ำของ NIO ก็คือสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ Power Swap Station สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ที่ทาง NIO บอกว่ามีลิขสิทธิ์มากถึง หนึ่งพันสองร้อย รายการสำหรับเทคโนโลยีนี้ ด้วยระบบ บี เอ เอส หรือว่า Battery as a Service นะครับ แบบอัตโนมัติถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ภายในเวลาน้อยกว่า สาม นาทีก็น้อยกว่าเวลาที่เราใช้เติมน้ำมันให้เต็มถังอีกนะครับเนี่ยเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ละสถานีสามารถจะถอดเปลี่ยนได้ สามร้อยสิบสอง คันต่อวัน เป้าหมายของทาง NIO ก็คือจะสร้างเจ้า Power Swap Station ให้ได้ถึง ห้าร้อย แห่งในประเทศจีนนะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งปัจจุบันก็แจ้งว่ามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่งนะครับ ตรงนี้ไม่รวมสถานีชาร์จ ซึ่งเขาก็มีกระจายอยู่อีกมากมายแล้วนะครับ ด้วยระบบสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือ Power Swap Station ทำให้ลูกค้าสามารถจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าของ NIO ในราคาที่ถูกลง เพราะว่าสามารถจะเลือกซื้อได้เฉพาะตัวรถ ส่วนแบตเตอรี่ก็เลือกที่จะเช่าใช้เป็นรายเดือนนั่นเองนะครับ สามารถลดหรือเพิ่มขนาดของแบตเตอรี่ได้ตามปริมาณการใช้รถ ไม่ต้องกังวลใจกับเวลาชาร์จแบตเตอรี่ที่ยาวนาน การเสื่อมของแบตเตอรี่ในระยะยาวหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆของแบตเตอรี่ในระยะยาวด้วยในทางกลับกันคู่แข่งอย่าง Tesla ก็เชื่อว่าระบบชาร์จไฟแบบความเร็วสูงหรือว่า Super Charger ต่างหากที่จะเหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้ามากกว่า จึงมุ่งไปในทางการสร้างสถานีชาร์จนะครับ หรือว่าสร้าง Supercharger นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่แต่ละค่ายเห็นแตกต่างกันออกไป สี่ ราคาจำหน่าย นอกจากจะแยกตามขนาดแบตเตอรี่แล้วยังแยกเป็นแบบซื้อรถรวมแบตเตอรี่หรือว่าซื้อแบบเช่าใช้แบตเตอรี่ด้วยนะครับ เริ่มกันที่ตัว et7 แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน หยวน หรือว่าประมาณ สองล้านแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับตัวรถที่รวมแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการซื้อในระบบ บี เอ เอส หรือว่าเช่าแบตเตอรี่เนี่ย ราคารถจะเหลืออยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน หยวน หรือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มีค่าเช่าแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ หยวนต่อเดือน หรือประมาณเดือนละ สี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับและสำหรับตัว et7 แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนหกพัน หยวน ประมาณ สองล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้าซื้อในระบบเช่าแบตเตอรี่หรือ บี เอ เอส เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามแสนเเจ็ดหมื่นแปดพัน หยวนหรือเหลืออยู่เพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ลดลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีค่าเช่าแบตเตอรี่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน หรือประมาณ หกพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าระบบเช่าใช้แบตเตอรี่เป็นระบบที่น่าสนใจมากๆ นอกจากค่าเช่ารายเดือนแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกเลยนะครับ ดูๆไปแล้วสำหรับหลายๆท่านเนี่ยค่าเช่าแบตเตอรี่เดือนละ สี่พันห้าร้อย หรือว่า หกพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับ เผลอๆอาจจะถูกกว่าค่าน้ำมันที่เราเติมในแต่ละเดือนก็เป็นไปได้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถ nio et เจ็ด ตัวนี้แล้วก็การทำตลาดของบริษัทรถไฟฟ้า nio ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ